ได้กินแล้วของดี ของดีของป่า นี่คือหัวน้ำหวานนะจ๊ะ นะจ๊ะ นี่ สดๆ แม่ยังไต่ง่อมแง่มง่อมแง่มอยู่เลย มาค่ะเพื่อนๆ หวาน